สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านขึ้นสู่ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยระยะทางจาก จังหวัดเชียงใหม่ถึงแม่ฮ่องสอน จะเป็นระยะทางที่ยาวนานยาวไกลขนาดไหน มาติดตามชมกันเลยนะครับ เริ่มจาก เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ผ่าน พื้นที่ที่เป็นโค้งมากมายโดยพื้นที่ที่เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าส่วน ต่างๆนี้ 1,864 โค้งนะครับถ้าใครได้ขึ้นไปก็จะเป็นผู้พิชิต จำนวนโค้ง เป็นพันๆโค้งเลยทีเดียวนะครับก็คือ 1,864 โค้งนั่นเองนะครับ นี่ก็เดินทางผ่านโค้งไปเรื่อยๆมี พื้นที่มีบางแห่งนะครับที่เป็นดินทรุด ที่เป็นดินถลายลงมามีหลายจุดหลายที่ ในตรงนี้นี่จะเป็นบริเวณ จุดดับไฟป่านะครับเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ให้กับนักท่องเที่ยว ได้เข้าห้องน้ำห้องท่าหลังจาก วิงเวียนศีรษะมา เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงนะครับ รถที่จะขึ้นตรงนี้จะต้องเป็นรถตู้นะครับจะต้องเป็นรถตู้ส่วนรถบัส ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ถ้าเราไปเที่ยว มีรถบัสไปด้วย ก็จะเปลี่ยนมาเป็นรถตู้แล้วก็จะ ขึ้นในจุดนี้นะครับอันนี้เป็นจุดดับไฟป่าห้วยน้ำดังนะครับ มีพนักงานอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเราผ่านจุดตรงนั้นมาก็มาถึงอำเภอปายนะจุดนี้เป็นจุดที่อำเภอปายนะครับ มี ที่ข้างทางมีร้าน ขายของที่ระลึก เยอะแยะมากมาย ก็แล้วแต่ หลายๆคนที่จะเลือกซื้อเพื่อเป็นของที่ระลึก ของอำเภอปายนะครับ โดยเฉพาะถั่วลายเสือนี่ แม่ค้าบอกว่าเป็นถั่วที่ มี รสอร่อยนะครับอร่อยมากๆแก้มเป็นกับแก้มได้เป็นอย่างดีหรือจะเป็นเสื้อยืด มีคำว่าปาย ปักอยู่ที่หน้าอกก็สามารถที่จะซื้อไปเป็นของที่ระลึกในการฝากให้บุคคลต่างๆได้นะครับหลังจากนั้น เราก็เดินทางผ่านมาที่ ดอยกิ่วลมนะครับเป็นจุดที่สวยงามนะครับถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็ เดินทางมุ่งสู่บ้านสันติชนนะครับก็เป็นจุดที่จะแวะรับประทานอาหารเที่ยงนะครับที่จุดนี้ซึ่งมีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อครับ เดินทางต่อโดย ผ่านทางโค้ง ที่คล้ายๆกับเป็นทางโค้งที่เราผ่านมาแต่ในจุดตรงนี้ตรงบริเวณทางโค้งจะมีกำแพงแล้วก็มี รั้วสีเหลืองๆนะครับ คงได้เห็นนะครับเป็นรั้วสีเหลืองๆอยู่ด้านข้าง เพราะว่าตรงนี้ใกล้จะถึง หมู่บ้านรักไทยแล้วนะครับคณะของพวกเราไปก็มีรถตู้ด้วยกันจำนวน5คันนะครับก็คือ1รถบัสเสร็จแล้วก็มาแบ่งใส่รถตู้คันละ10คนนะครับใกล้จะถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วเลยอีก13กิโลนะครับ เราก็ได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงนะครับเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด จนบ่ายคอยลอยแรงนะครับจนถึงยามแรงอ้าวใกล้ถึงแล้วนะครับบิดตรงนี้นะครับเหลือตรงนี้ก็มุ่งเข้าสู่นี่แหละครับหมู่บ้านรักไทย เป็นหมู่บ้านที่ เป็น เป้าหมายที่ คณะทัวร์ได้พาพวกเรามาเที่ยวนะครับ ตรงกลางหมู่บ้านนี่จะเป็นลักษณะหนองน้ำนะครับเป็นหนองน้ำแล้วก็จะมีเรือเห็นหลังคาไหมครับเป็นเรือ ที่จะให้เราไปนั่ง ใน ลำน้ำนี่แหละนะครับเพื่อ ดื่มด่ำเอาบรรยากาศนะครับ คณะเราเดินทางมาก็ ใกล้จะค่ำก็ใกล้จะค่ำ ฝนก็มืดมา คลึ้มมา พอดีนะครับ ตอนนี้รถ กำลังที่จะ เดินทางพาพวกเรา มุ่งเข้าสู่ที่พักนะครับ ที่พักของพวกเราก็คือ ไผ่ทอง รีสอร์ทนะครับชื่อ น่าจะชื่อไผ่ทอง ครับอยู่ กำลังจะถึงแล้วล่ะ ก็จะมีร้านค้าร้านขายของชำร้านขายเครื่องดื่ม ต่างๆนะ ที่อยู่รอบบริเวณ ริมหนองเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมีร้านค้าต่างๆบริเวณต่างๆอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ อันนี้บริเวณหมู่บ้านข้างๆหนองนะครับที่ เรากำลังจะ เข้าไป รีสอร์ท ขึ้นมารีสอร์ทแล้ว กำลังจะเลี้ยวเข้านะครับ ก็มีสาวๆพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเป็นภาษา ออกทะแม่งทะแม่งนะครับ เป็นไผ่ทองรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เข้าสู่ที่พักนะครับรถตู้ก็ จอดเรียงราย เสร็จแล้วก็ ขึ้นที่พัก อันนี้บริเวณหน้ารีสอร์ทนะครับ หน้ารีสอร์ทรถกำลังเข้าที่เข้าทางเสร็จแล้วก็ขึ้นสู่ที่พัก ก็ บริเวณรอบๆนะครับอันนี้บนที่พักแล้ว ถ่ายรอบๆให้ดูตอนนี้ฝนกำลังมาแล้ว ก็เลยเป็นบรรยากาศครึ้มๆมืดๆนะครับ ก็คือให้ดู ในส่วนที่พอมีแสงนะ ก็เป็นลักษณะบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นหุบเขา อยู่ ด้านข้างแล้วก็มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีหมู่บ้าน รอบๆแม่น้ำคล้ายๆกับในนิยายในหนังจีนนะ อันนี้เป็นใกล้จะค่ำส่วนตรงนี้นี่ก็คือที่ค่ำแล้วนะครับที่มืดแล้วค่ำแล้วมืดแล้ว ชาวบ้านก็เปิดไฟแล้ว ก็จะเห็นไฟ ลักษณะที่ ต่างๆกันนะครับมีทั้งไฟสีแดงสีอะไรต่างๆซึ่งดูแล้วก็ สวยงามนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ได้ลงไป บริเวณหนองน้ำนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกลงไปหนองน้ำไม่ได้เลย นะครับฝนตกตั้งแต่ มาถึงนะครับจนถึงเกือบ2 ทุ่มฝนตกหนักมากไม่สามารถที่จะลงไปได้ ก็แค่ไป หารับประทานอาหารเย็นบริเวณใกล้ๆเท่านั้นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตื่นเช้ามานะครับเราก็ พาพวกเรามาที่ ปางอุ๋งนะครับ ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยว ใกล้ๆกับหมู่บ้านรักไทยเมื่อกี้นี้นะครับ เรียกว่าเป็นปางอุ๋งตรงนี้ก็จะมาดูบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาติ สวยงามเป็นอ่างเก็บน้ำปางตองนะครับหรือปางอุ๋งนะครับ หลายๆท่านก็คงจะ ได้มาเยี่ยมเยียนแล้ว ใครได้มาเยี่ยมเยียนก็รู้สึกประทับใจนะครับในตรงนี้ ก็จะมี ให้มีเรือลักษณะเป็นเรือคล้ายๆเรือในภาพยนตร์จีนนะครับก็คือ ช่วงที่นักดาบกำลังจะข้าม แม่น้ำลำคลองเนี่ยก็จะมีเรืออย่างนี้พายแล้วก็นั่ง <laughs> เป็นการล่องแพนะครับเป็นการล่องแพ มีที่นั่งคล้ายๆตั่งคล้ายๆ ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าตั่งก็คือไอ้ที่นั่งที่มันเตี้ยๆนิดนึงนะครับ อยู่กลางเรือนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีคนพาย เขาก็เก็บ คนละ150 บาทนะครับในตรงนี้ถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ ก็ ลองไปแล้วก็ลองใช้บริการได้นะครับมีหลายคนนะครับลงไปส่วนผมไม่เอา เสร็จแล้วเราก็มาเที่ยวในตัวจังหวัดนะครับในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือวัดพระธาตุกองหมู่ วัดพระธาตุกองหมู่ซึ่ง ช่วงที่ไปเยี่ยมนั้นก็อยู่ ในช่วงที่กำลังปรับปรุงนะครับบริเวณยังเป็นพื้นดินนะครับ ซึ่งทางวัด ก็น่าจะกำลังปรับปรุงจาก เทพื้นเป็นทรายเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้ซื้อ เครื่อง ที่จะไปบูชา พระประจำวันเกิดต่างๆในมุมต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ เดินดูบริเวณรอบๆนะของพระธาตุกองมู คำว่าพระธาตุก็คงจะมีภาษาลิลิกธาตุของ พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ อยู่ ในนี้ด้วย เสร็จจากบริเวณพระธาตุกองมูแล้วนะครับเราก็จะ มุ่งหน้าเข้าสู่ หมู่บ้าน กะเหรี่ยงคอยาวนะครับเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ซึ่ง จะเป็นหมู่บ้านที่ ขายของ ที่ระลึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้เครื่องประดับเครื่อง โลหะไม่โลหะ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งคนขายก็จะเป็นกะเหรี่ยงบ้างไม่ใช่กะเหรี่ยงบ้าง พูดจา ออกคล้ายๆทาง ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นหนูน้อยนะครับรับถ่ายรูป นะครับใครที่จะถ่ายรูปด้วยก็ ไม่เป็นไร ขอคนละ20 บาท ก็จะถ่ายรูปได้นะครับก็คือแต่งตัว สวยๆใส่ปลอกคอยาวๆมาเตรียมพร้อมที่จะถ่ายรูปอันนี้เป็นระฆังนะครับไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะครับ อันนี้สาวกะเหรี่ยงขายของ คอ ยาว ใส่คอนักท่องเที่ยวก็ไปใส่ด้วยนะครับ ใส่เพื่อที่จะ ถ่ายรูป หลายท่านนะครับไปใส่เพื่อถ่ายรูปแล้วก็แต่งตัวเป็นกะเหรี่ยงด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับยังไม่ใช่เชียงใหม่นะครับเรามุ่งหน้าสู่ สถานที่รับประทานอาหารนะครับก็คือบริเวณ อำเภออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยว หย่อนขานะครับเรารับประทานอาหารอยู่ตรงนี้ก็พอสมควรนะครับจึงได้เดินทาง ต่อไปนะแต่อันนี้เป็นบริเวณที่ เมื่อเรานั่งหย่อนขาแล้วเรามองไปด้านหน้านะครับมันก็จะเป็นวิวในลักษณะประมาณนี้ ก็คือในด้านหน้าที่เรา ทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยดูไปด้วยก็จะเป็น ทิวเขานะครับทิวเขา ไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่นะครับก็เป็นทิวเขาอันนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกเดินทาง สู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ขึ้นสู่ พระธาตุ ทันใจนะครับในช่วงเช้า เป็นบริเวณวัดพระธาตุทันใจชื่อวัดอะไรผมจำไม่ได้นะครับวัดพระธาตุทันทำใจหรือทันใจนี่แหละนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนมัสการพระพุทธ ไปกราบพระ เป็นนมัสการพระแล้วก็ไปกราบพระทั้งพระที่ยืนแล้วก็ พระที่นอนพระประจำวันอังคารนะพระนอนปรางไสยานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางต่อมุ่งสู่จังหวัดลำปาง อันนี้ก็คือพระธาตุหลวงลำปางนะครับ ซึ่งเราก็ได้เที่ยวชมอยู่ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะ เดินทาง กลับนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับ แล้วก็มีแวะอีกหลายที่นะครับแต่จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับเป็นยังไงก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ถ่ายรูป กับม้าเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะครับสวัสดีครับ